นิทานเรื่องเทวดาฝากลูก มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีแต่เศรษฐีอาศัยอยู่ ไม่มีบ้านไหนที่จนเลย เพียงแต่การใช้ชีวิตของแต่ละคนนั้นต่างกัน เศรษฐีกลุ่มนี้เป็นเพื่อนกัน เขามีอะไรก็จะปรึกษากัน และแบ่งกันกิน ขณะจะแต่งงานนั้น พวกเขายังตั้งใจว่าจะแต่งงานพร้อมๆกัน วันนี้นายเศรษฐีทั้ง9บ้าน ตั้งใจจะจัดพิธีแต่งงานพร้อมกัน ตั้งใจไว้ว่าจะมีลูกให้ทันใช้ อยากให้ลูกๆของพวกเขานั้น มีอายุไล่เลี่ยกัน เขาจึงจัดพิธีแต่งงานขึ้น ทั้ง9คู่ ก็ได้แต่งงานพร้อมกัน สมใจอยาก และทุกคนก็ได้มีลูกพร้อมกัน แต่มีเศรษฐีคู่หนึ่ง สองผัวเมียคนนี้รวยมาก ทำยังไงก็ไม่มีลูกสักที ไม่ว่าจะไปหาหมอที่ไหนก็แล้ว ก็ยังไม่ได้ลูก สองคนผัวเมียเป็นเศรษฐีที่ขี้งก แต่วันนี้บังเอิญเพื่อนๆชวนไปทำบุญที่วัด ปกติแล้วสองคนผัวเมียนี้จะไม่ชอบเข้าวัดทำบุญ แต่วันนี้เกิดอยากไปขึ้นมา พอทำบุญเสร็จแล้วจึงไปกรวดน้ำลงดินที่ใต้ต้นโพใหญ่ของวัด และก็ได้พูดออกไปอีกว่า ท่านเทวดาครับ ผมกับภรรยาไม่มีลูก แต่มีทรัพย์สมบัติมากมาย จึงขอให้ผมและภรรยานั้นได้มีลูกมาแบ่งใช้สมบัติ ผมกับภรรยาจะยกสมบัติทั้งหมดให้เขาเลย ขอให้สำเร็จสมหวังด้วยนะครับ พอพูดจบลมก็พัดแรง ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน พอตกดึก ภรรยาก็ได้ฝันแปลก ว่ามีคนจูงช้างน้อยเดินมาให้เธอ และก็บอกเธอว่า เอาช้างน้อยมาฝากเลี้ยง ฝากให้ดูแลไปก่อน เมื่อถึงเวลาแล้วเขาจะมารับคืน พอเธอตื่นขึ้นมา ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ใช้ชีวิตตามปกติ พอ2 เดือนต่อมา เธอเกิดตั้งท้องสมใจนึก ระหว่างท้องนั้น เธอกินเก่งมากผิดปกติ เธอกินทุกอย่างที่ขวางหน้า และแล้วก็ได้คลอดลูกชายออกมา ลูกของเธอนั้นมีตัวที่ใหญ่มากผิดปกติกว่าเด็กทั่วไป มีผิวขาวอมชมพู เขาตั้งชื่อให้ว่า ลูกช้าง เพราะตอนที่เธอตั้งท้องนั้น เธอได้ฝันว่ามีคนเอาช้างมาให้ นับวัน พอโตขึ้น ลูกของเธอยิ่งกินเก่ง จนตัวใหญ่ รูปร่างใหญ่ และก็กินจนสมบัติพ่อแม่นั้นค่อยๆล่อยหลอ จนสองผัวเมียนี้เริ่มทนไม่ไหว เพราะทั้งคู่ไม่เคยลำบากแบบนี้มาก่อน จนถึงขั้นคิดจะทำร้ายลูกตัวเอง เลยออกอุบายทำเป็นตัดไม้ไปเผาถ่าน จึงพาลูกเข้าป่าลึกไปหาไม้ พอเข้าไปถึง นายเศรษฐีจึงตัดเลือกต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุด และก็ได้บอกลูกไปว่า ให้ลูกชายนั้นไปยืนรับต้นไม้ต้นนั้นที่พ่อตัดตอนมันล้มลงมา และแล้วเขาก็ตัดต้นไม้เสร็จ ต้นไม้ก็ได้ล้มลงพื้น ทับลูกชายของเขา นายเศรษฐีจึงคิดว่าลูกนั้นน่าจะเสียชีวิตแล้ว เลยรีบเดินกลับบ้านไปบอกเมีย ว่าลูกนั้นโดนต้นไม้ใหญ่ล้มทับ สองผัวเมียก็นั่งกินข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย คุยกันอย่างมีความสุข พอตกบ่ายนั้น เขาก็ได้เห็นลูกชายมีพละกำลังมาก แบกต้นไม้ใหญ่กลับบ้านมาด้วย ลูกของเขานั้นยังมีชีวิตอยู่ เขาจึงกลัวลูกสงสัย เลยแสร้งถามว่าลูกหิวไหม เหนื่อยไหม ให้ลูกมานั่งพัก และหลายวันต่อมา เขาก็ได้หาหนทางอีกครั้ง ครั้งนี้คือครั้งที่สอง นายเศรษฐีแกล้งไปบอกลูกว่า แม่ป่วยหนัก จึงรีบให้ลูกไปบนเขา บอกให้เขาไปเก็บน้ำผึ้งสมุนไพรมาทำยาให้แม่กิน ด้วยความที่ลูกนั้นรักแม่มาก จึงรีบขึ้นไปที่บนเขาแห่งนั้น แต่ลูกนั้นเองก็ไม่รู้เลยว่า ด้านบนเขานั้นมีเสือที่ดุร้ายรออยู่ เขาจึงรีบออกเดินทางไปบนเขา และก็ได้เก็บสมุนไพรหลายชนิดมามากมาย และก็มีน้ำผึ้งป่าจากรังผึ้งที่ใหญ่ที่สุดตามที่พ่อสั่ง พอลงจากเขามาได้ไม่เท่าไหร่ ก็ได้พบกับเสือตัวใหญ่คำรามดุร้าย แยกเขี้ยว เหมือนจะทำร้ายชายคนนี้ นายช้างในใจก็กลัว แต่ก็ได้พูดไปว่า ท่านเสือ ข้ามาดี ขอเก็บสมุนไพรกับน้ำผึ้งเพื่อไปรักษาแม่ข้า ท่านจงโปรดเปิดทางให้ข้าด้วยนะ พอนายช้างพูดเสร็จ ก็ได้เดินเข้าไปลูบหัวเสือเบาๆ เสือก็เริ่มสงบลง เขาเห็นว่าเสือตัวนี้ใจดี ไม่ทำร้ายใคร จึงเอาผ้าขาวม้าที่ห่อข้าวมา มาผูกจูงเสือไปฝากพ่อและแม่ เดินทางไปได้1 วัน ในระหว่างเดินทางก็อยู่กับเสือตัวนี้ตลอดเวลา แต่เสือดันพูดสื่อสารกับมนุษย์ได้ ก็เลยพูดกับเขา เสือตัวนี้บอกให้นายช้างขี่หลังเขาไประหว่างเดินทาง และก็ได้ออกเดินทางไปถึงบ้านนายช้าง พอไปถึงเขาก็ดีใจอย่างมาก รีบวิ่งไปหาพ่อแม่ และเอาเสือตัวนี้ไปด้วย พ่อและแม่ต่างตกใจ บอกลูกว่า ให้เอาเสือตัวนี้กลับไป เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะตกใจเอา นายช้างก็เลยกอดล่ำลาเสือ และก็ได้บอกให้เสือกลับเข้าป่าไป และเสือตัวนี้ก็ได้เชื่อฟังนายช้าง แล้วก็หันหลังกลับเข้าป่าไป และแล้ว สองผัวเมียก็ท้อใจ สงสัยคิดว่าตนเองนั้นจะทำอะไรลูกไม่ได้ จึงเลี้ยงต่อไปจนโตขึ้นมา สมบัติที่มีก็เริ่มไม่เหลืออะไร ทั้งคู่จึงเริ่มทนไม่ไหว หาวิธีอีกครั้ง ทำยังไงถึงจะทำร้ายลูกได้ ไม่งั้นคงไม่มีสมบัติอะไรเหลือแน่นอน แม้กระทั่งบ้านที่อาศัยอยู่ สามีจึงออกอุบายอีกครั้ง เขาคิดว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าลูกไม่เป็นอะไร เขาก็จะเลี้ยงดูไปแบบนี้ เขาเลยนึกแผนการ บอกลูกช้างว่า แม่อยากกินผลไม้ บนยอดสูงๆ ลูกชายนั้นจึงเดินไปหาอยู่นาน เขาก็ได้ไปนอนพักที่ใต้ต้นโพแห่งนั้น แล้วก็เผลอหลับไปอยู่นาน พอตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเรียก แต่ก็มองหาอยู่ ยังไงก็ไม่พบ จึงหันหลังกลับไปที่ด้านหลังต้นโพ พบว่ามีต้นผลไม้ขนาดใหญ่ มียอดที่สูงมาก จนมองยังไงก็ไม่เห็นยอดไม้ แต่ด้วยความที่แม่อยากกิน เขาจึงคิดถึงแต่หน้าแม่ จึงตัดสินใจ ปีนขึ้นไป แบบไม่รู้ว่าผลนั้นจะอยู่สูงแค่ไหน เขาก็ได้ปีนขึ้นไปเกือบครึ่งค่อนวัน สุดท้ายก็เจอผลไม้ที่ปลายยอด และปลายยอดต้นไม้นั้นมันก็อ่อนแอมาก ตัวของนายช้างมีขนาดตัวที่ใหญ่เกินไป แต่เขาก็ยังปีนขึ้นไป เหยียบกิ่งเล็กๆ ทำให้กิ่งไม้นั้นหักลงมา และทันใดนั้นนายช้างก็ตกลงมาที่พื้น พ่อและแม่เห็นภาพตอนลูกตก หัวใจก็สงสารลูก ลูกตกลงมาพร้อมกับผลไม้ในมือ ก็ได้ยื่นให้แม่ แม่ก็ร่ำไห้เสียใจ รู้สึกผิดที่คิดทำร้ายลูก รอบนี้นายช้างก็จับมือแม่ แม่น้ำตาไหล และก็ค่อยๆสิ้นลมจากไป อยู่ๆมีชายคนหนึ่งปรากฏตัวใต้ต้นโพ บอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะมารับเขากลับคืนไป นายเศรษฐีจึงนึกถึงตอนตนเองนั้นได้มานั่งขอพรอยู่ที่ใต้ต้นโพแห่งนี้ ว่าตนนั้นอยากได้ลูก และก็ขอว่าจะยกสมบัติทั้งหมดให้ทุกอย่าง และแล้วพอได้ลูกมา เขาก็ดูแลลูกไม่ดี พอลูกเป็นอย่างนี้ก็เกิดอยากจะทำร้ายลูก และแล้วพอลูกได้จากไป เขาก็ได้หมั่นทำบุญให้ลูกชายเสมอ จากคนที่ไม่เคยคิดจะเข้าวัด แต่วันนี้นึกถึงความผิดพลาด เพราะทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากตนเองที่อยากมีลูก พอได้ลูกมาสมใจแล้ว ก็เกิดอยากจะทำร้ายลูกตนเอง ให้ลูกตนเองนั้น จากไปจากโลกนี้แบบไม่มีวันกลับนั่นเอง จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เรื่องเทวดาฝากลูก นี่เป็นเพียงเรื่องเล่านิทานเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอทุกท่าน